สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ สามหกห้าเก้า Tarot นะคะ คลิปนี้ตรงกับวันอังคารวันที่ สิบหก นะคะ ทุกคนเดือนกันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาอัปเดต random กันค่ะ คนที่ทำให้คุณนะคะ เสียใจ คนที่ปากแข็ง คนอีโก้หนักค่ะทุกคน คนที่เคยเอาแต่ใจตัวเอง ตอนนี้เขาเป็นอย่างไร เขามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรกับคุณบ้าง เขาอยากบอกอะไรคุณด้วยนะคะ ดวง random แปลว่าดวงสุ่มนะคะ ทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนราศีอะไรนะคะ ธาตุดินน้ำลมไฟก็คือดาวศุกร์ดาวจันทร์ เอาง่ายๆ ใครผ่านเข้ามาก็คือดูได้นะคะ แต่อย่าเอาการดูดวงสุ่ม ทั่วๆไปนี้ไปตัดสินใจว่าเป็นของคุณ ดูเป็นแนวทางนะคะ เพื่อความบันเทิงจะดีที่สุด มาดูกันค่ะ ก่อนอื่นทำจิตใจให้สงบ นึกถึงหน้านะคะ คนที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกเสียใจ คนปากแข็งอีโก้หนักนะคะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไร คือคนที่ไม่ยอมรับผิดนะคะ ขอดูพลังงานที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก่อนนะคะ ว่าคุณเป็นเช่นไร แป๊บเดียวเลยนะคะทุกคน วันเวลาผ่านไปเร็วมากนี่ก็กลางเดือนแล้วนะคะ อยากทำอะไรที่ดีๆ สร้างสรรค์ก็ทำนะคะ อู้ใบแรกเลย ใครได้เงินก้อนเข้ามาคะ หรือใบนี้หมายถึงนะทุกคน โสดสวยหล่อและรวยมากนะคะ พอบางคนได้ยินคำนี้เออเราไม่ได้สวยเราไม่ได้หล่อนะคะ หมอมินว่าคนเราดูดีในแบบที่เราเป็นนะมีเสน่ห์ในแบบที่ที่เรามีอยู่ค่ะทุกคนมั่นใจในตัวเอง ในสิ่งที่เราทำใบนี้ที่จริงนะคะ ความหมายคือหนึ่งเงินออกมาเลยเนาะบางคนเพิ่งโสด ใบนี้โสดนะคะทุกคนบางท่านโสดนานแล้ว แต่โสดแบบไหนคะคุณเห็นไหม คนที่อยู่ในสวนชมนกชมไม้คือลักษณะของเขาคือมีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง กับการรักตัวเอง หรือบางคนก็คืออ่าโสดแล้วทำไมมีเงินมีทองดูดีมากๆนะคะ ใบนี้ บางท่านก็คือประสบความสำเร็จนะคะ แต่กรณีบางท่านก็คือคุณก็ก็ดูแลตัวเองดีมาตลอดและเพียงแต่ฉันเหงาอ่าอาจจะยังขาดเก้าเหรียญเนาะขาดเหรียญหนึ่งก็คือสิบนะคะ อยากอาจจะมีใครเข้ามาเพื่อเติมเต็มให้ความรักนะคะ ไปนู่นไปนี่ไปอะไรด้วยกันแบบนั้นนะคะหมายถึงดูแลความรู้สึกใจกัน แต่พอเข้ามากลับกลายเป็นว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเคยโดดเดี่ยว คิดว่าใครเข้ามาทำให้เราเติมเต็มกลับกลายเป็นว่าทำให้เราทุกข์ใจ ณเวลานี้บางท่านคือรักตัวเองมากๆฮีลใจตัวเองอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุข เป็นคนที่เก็บอาการนะคะ ทุกคนใบนี้เก็บความรู้สึก คุณไม่ได้ไม่ได้อยากให้ใครรู้เวลาเราเสียใจเราอะไรก็ตามเราเป็นคนที่เก็บนะคะ อันนี้ธาตุดินกันพฤษภมังกร โอ้ใบนี้ต่อมาเลยค่ะทุกคน คุณเป็นคนที่พร้อมหลายๆอย่าง ความพร้อมหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานการเงิน การประสบความสำเร็จที่จริงไพ่เนี่ยนะคะในหนังสือเขาบอกเป็นคนมั่นคงด้วยนะคะ แต่ถ้าท่านใดก็คือเอาอย่างน้อยก็ได้เนาะดูแลตัวเองได้ดี ยืนด้วยลำแข้งตัวเอง บางท่านถึงแม้กับ support คนรักเราเป็นเสาหลักครอบครัวด้วย ณเวลานี้ค่ะทุกคน ใครก็ตามที่ทำร้ายความรู้สึกคุณนะคะปากแข็งอีโก้หนักหรืออะไรก็ตาม คุณบอกฉันก็ไม่แคร์ละ ฉันนั่งนิ่งๆนะคะดูแลความรู้สึกตัวเองมากกว่าโฟกัสเรื่องหน้าที่การเงินการทองคุณมากกว่านะคะบางกรณีเก้าเหรียญถ้าถ้าคุณรอขายที่ขายทางหรืออะไรบางอย่างมีโอกาสได้เงินก้อน อันนี้ดวงรวมนะไม่ไม่รู้ตรงกับของท่านใดนะ แต่แม่หมอก็อ่านตามหน้าไพ่ที่ออกมานะคะ ยังไงก็ขอให้ได้รับพลังงานดีๆเนาะอะที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> หนึ่งประเด็นขึ้นมาค่ะ ประเด็นเรื่องอะไรนะคะห้าไม้เท้า บางคนเป็นพ่อแง่แม่งอนนะห้าไม้เท้าคือเป็นเป็นเรื่องทัศนคติไม่ตรงกัน อันนี้ไม่เคยมีใครหมอมินว่าคนเราคบกันคงจะชอบอะไรเหมือนกัน มันคงยากอะค่ะ มันต้องมีบ้างแหละที่เราไม่ได้ชอบอะไรเหมือนกันนะบางท่านเป็นพ่อแง่แม่งอน หรือบางคนไม่ได้เจอนี่นะ ไม่ได้เป็นพ่อแง่แม่งอนเลยนะคุยอะไรปุ๊บเขาเอาแต่ใจ ไม่เคยตรงกับเขาเลย แปลว่าคนที่เอาแต่ใจ แต่ตอนนี้คุณบอกปล่อยไป คุณนั่งนิ่งๆละ รักตัวเองดีกว่าสองใบนี้นะคะ ดูแลความรู้สึกตัวเอง หรือกรณีบางท่าน บางคนเป็นครอบครัวใหญ่ หรือคนหมู่มากมาวุ่นวายนะคะแม่หมอแค่ยกตัวอย่างไม่รู้บางคนเป็นบริบทไหนนะ บางคนคุณพ่อคุณแม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมาวุ่นวายนะคะ เรื่องการใช้ชีวิตเรื่องอะไรก็ตาม คุณพี่คุณน้องเพื่อนฝูง บางคนเป็นมีลูกติดนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่คือเราทั้งคู่เป็นพ่อแง่แม่งอนเล็กๆน้อยๆจุกจิกยิ้มๆมันเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะใบนี้ ใบต่อมาค่ะเก้าถ้วย คุณเจอลักษณะคนที่เอาแต่ใจไหมคะกอดอกฉันไม่แคร์ คุณอาจจะไปเจอคนที่เขาคิดว่าเขามีพร้อมหลายๆอย่าง เขามีความพร้อมหลายๆอย่างค่อนข้างแบบบริบูรณ์ มีความพร้อมอะไรหลายๆอย่าง เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีแบบมีแสงสีเสียงจับจ้องนะคะ หรือมีเสน่ห์ก็ได้บางท่านรักเพศเดียวกันนะคะ แต่ถ้าคุณเจอสถานการณ์นี้ตอนนี้คุณก็นิ่งเหมือนกันนะคะ คุณคุณไม่ค่อยไม่ค่อยง้อแล้วค่ะ ไม่แคร์แล้วนะคะ ไม่อยากตื้อไม่อยากง้อไม่อยากตามแล้วคุณก็นิ่งเหมือนกัน อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Judgment ค่ะทุกคน Judgment เนาะหมอมินเคยอธิบายไพ่ The Judgment นะคะ ตามหน้าไพ่เลยค่ะ Judgment คือไพ่เวรกรรม บางคนเจอมีแต่เรื่องราวทุกดราม่าแปลว่าคู่เวรคู่กรรมขนาดแท้ ทำได้ที่สุดคืออะไร คนเรานะคะ เมื่อศีลไม่เสมอกัน ความเสียสละก็ไม่เหมือนกันนะคะ จะเสียสละไหมคะ ถ้าคุณยอมเขามาตลอดแต่เขาเอาแต่ใจ เอาแต่ความคิดตัวเองอยากทำอะไรตามใจ เขาเรียกว่าความเสียสละไม่เหมือนกัน นะเจ้าชู้เก้าถ้วยคุณไปเจอคนเจ้าชู้แบบเนี้ยศีลเขาไม่เสมอเราแล้ว Judgment หมายถึงการหลุดพ้นก็ได้ การจะหลุดพ้นเนี่ยไม่มีใครทำให้เราหลุดพ้นได้นะทุกคน นอกจากใจเราตัวเราเป็นคนที่ทบทวนและคิด เห็นไหมคะเก้า เก้าเหรียญกับควีนเหรียญออกมาแล้วคุณเริ่มนิ่งละคุณนั่งบนบัลลังก์คุณแล้วคิดทบทวน การอยู่กับตัวเองมันไม่ได้แย่ มันมีความสุข แต่ถ้าอยู่กับใครแล้วมันทุกข์มากๆ คุณหลุดละค่ะใบนี้ หรือคุณตื่นรู้ นะคะ อย่างที่หมอมินบอกการตื่นรู้คือตัวเรานะคะต้องตื่นรู้ ใบนี้ค่ะ ขออีกหนึ่งใบสุดท้ายคุณเป็นคนค่อนข้างเชื่อกฎแห่งกรรม เช่น นะคะ ถ้าเขา ไม่ดีก็ปล่อยเขาไป ปลงละ เริ่มวางละ ถ้าใช่ก็คือใช่ ถ้าใช่กลับมาเขาต้องปรับปรุงถูกไหมคะ ต้องแก้ไขพฤติกรรมอะไรที่ไม่น่ารัก แต่ถ้าไม่แก้ไขไม่ปรับปรุง นะคะ ใบนี้หมายถึงคุณพอแล้ว นะคะ ถ้าหายไปมีแต่คุณตามง้อ ถ้าเขาไม่กลับมาคุณก็ปล่อยเหมือนกัน จัดเมน อืมนะคะ มาดูฝั่งเขากันบ้างเนาะ มาดูพลังงานเขา ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ เขาเป็นคนราศีอ่าราศีอะไร ธาตุอะไร เกิดวันอะไรนะคะ ช่วงนี้ฝนตกตลอดเลยนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยเนาะ มาดูใบต่อมาค่ะ The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ อ่าถ้าลักษณะ The Sun ค่ะทุกคน ไม่ว่าเขาจะอายุแค่ไหนคนนี้จะค่อนข้างหน้าเด็ก หรือเขาเป็นคนค่อนข้าง friendly นะคะ ถ้าหลุดจากตรงที่สอง สองข้อที่ที่นะคะ ที่มินพูดเนี่ย แปลว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนโดดเด่นนะคะ The Sun ก็คือคนที่อาจจะเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จ มีคนแบบตามเยอะๆนะคะ แสงสีเสียงแบบนั้นก็ได้นะคะ หรือในกลุ่มสังคมเพื่อนเล็กๆเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ ทุกคนใบนี้นะ นะคะ มาดูใบต่อมาขอขยาย สี่เหรียญ เป็นคนค่อนข้างรักตัวเองสูงมากๆนะคะ เอาง่ายๆเลยค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะคะ ค่อนข้างออกจะแนวแบบ ใครเป็นยังไงฉันไม่ค่อยสนใจขอฉันมีความสุขไว้ก่อน หรือคุณไปเจอสภาวะที่ เขากักความสัมพันธ์ค่ะทุกคน อ่าเขากักความสัมพันธ์ได้ด้วยนะนะคุยกับคนนู้นคนนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่แบบนั้นนะ ไม่ได้ชัดเจนกับเรา หรือเขาทำอะไรแบบเอาแต่ความคิดของตัวเองนะคะวันนี้ขี้หึงขี้หวงมีหมดเลย ได้ด้วย ค่อนข้างหลงตัวเองด้วยนะคะ บางช่วงนะคะเราเป็นปุถุชนเนาะนะคะบางช่วงบางเวลาเราจะมีช่วงเวลานี้ก็ได้ สองถ้วย ถามว่าเขาเป็นยังไงเขารักคุณไหม นะคะไพ่ไพ่เป็นคนเล่าเลยเนาะ เขามีใจให้คุณนะเขาก็รักคุณแหละแต่พฤติกรรมบางอย่างมันเป็นอาจจะเป็น นิสัยนะคะทุกคนนิสัยบางสิ่งบางอย่างถ้าเขาสมมติเคยเอาแต่ใจเคยมั่นมากๆอาจจะเป็นคนที่ มีคนชื่นชอบชื่นชมเขาเยอะอาจจะหลงไปได้ใบนี้นะคะหรือถ้าเรายอมมากๆไม่ได้แปลว่าเราผิดนะคะแปลว่าเรารักเราก็มั่นมากๆนี่แหละแต่เราก็ต้องยอมเพราะถ้าทะเลาะกันก็จะแตกหักก็เลยกลายเป็นว่าเขาอาจจะติดตรงนี้นิสัยนะคะ อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอันนี้ธาตุดินกันย์พฤษภมังกร เป็นคนแค่เป็นคนก็เก็บความรู้สึกเหมือนกันนะคะสี่เหรียญเก็บอาการ The Moon คนค่อนข้างคิดมากด้วยทีเนี้ยสับสน นะคะ มีมีมุมสว่างเนาะนะคะช่วงบางช่วงเขาก็เป็นคนคิดเยอะเหมือนกันณเวลานี้นะคะความสัมพันธ์นี้หมอเห็นเงียบแล้วนะนิ่งกันไปแล้ว บางครั้งการนิ่งการเงียบเฟดออกมา มันไม่จำเป็นต้องบอกว่าฉันเลิกกับคุณผมเลิกกับเธอก็ได้นะคะ การเงียบๆนิ่งๆมามันเหมือนนัยยะว่าค่อยๆเฟดค่อยๆห่างออกมาหรือเปล่าถ้าคุณนิ่งเงียบกันไปแล้วตอนนี้หมอพูดเลยนะถ้าเขาเป็นคนค่อนข้างแบบดูแบบอืมแบบ friendly ดูข้างนอกสนุกสนานแต่จริงๆเขาทุกข์นะ เขาคิดเยอะค่ะ The Moon ราศีมีนวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์ คิดคิดแบบเศร้าตอนนี้ค่ะทุกข์ใจเรื่องเรื่องคุณนั่นแหละเพราะว่าเขายังมีใจนะสองถ้วยนะคะ มาดูใบต่อมา สองไม้เท้าบางคนคุยทางออนไลน์ไหมหรือคุยทางไกลบางคน ความรักอยู่ไกล นะคะบางคนเป็นคนละคนละอำเภอคนละจังหวัดคนละรัฐคนละประเทศ ถือลูกๆในมือคือคือต่างประเทศก็ได้ นะหรือบางคนก็เป็นคนไทยนี่แหละค่ะทุกคนทำงานในไกลๆแต่กรณีบางท่านสองไม้เท้านี่หมายถึงงาน คืออะไรเหรอ หมายถึงอยู่ใกล้นี่แหละค่ะทุกคนอยู่ละแวกบ้านสำนักงานเดียวกันนี่แหละแต่ว่าพอเกิดปัญหาเราก็ไม่คุยกัน นะคะ เขารอนะรออะไรเหรอรอโอกาสรอจังหวะที่อยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณ อยากเข้าหาคุณอยากทักเมื่อไหร่คือการคิดการรอแบบนั้นนะคะแต่ว่าลึกๆแล้วเขาก็ทุกข์ใจ นะคะ คนคนนี้อาจจะทำอะไรหลายอย่างหรือทำงานเกี่ยวกับออนไลน์บางคนทำงานประจำ นะคะ The Sun นี่อะไรหลายอย่างนะทำอะไรค่อนข้างประสบความสำเร็จหรือเขาลักษณะเป็นคนคนค่อนข้างแบบ เอ่อ friendly นะคะกระตือรือร้นสดใสแบบนั้นนะคะอาชีพแสงสีเสียงได้ด้วย นะคะ บางคนคุยกับคนอายุน้อยเด็กถือเหรียญ นะคะหรือ ถ้าอายุเท่ากับคุณนะคะทุกคน หรือไม่ไม่ได้มากไม่ได้น้อยต่างกันเขาค่อนข้างเป็นคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ไม่พัฒนาเนาะไพ่เพจ นะแต่ความรักนี้เขาถือเหรียญอยู่ในมือเขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะ ยังคงคิดถึงคุณอยู่ยังถือคุณไว้นะคะยังเฝ้ารอคุณอยู่ ใบนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่นะคะ ถ้าถ้าถือเหรียญแบบเนี้ย ตัวเขาค่อนข้างหนึ่ง เขาค่อนข้างมุ่งเน้นโฟกัส เรื่องการประสบความสำเร็จเงินทองวัตถุสิ่งของมากกว่าความรัก ไม่ได้แปลว่าไม่อยากมีนะคะ อยากมีแต่มันเป็นอันดับอันดับรองไง เขาจะมุ่งเน้นเรื่องนี้มากกว่านะคะขออีกหนึ่งใบสุดท้ายก่อนจะไปอ่านใจเด็กถือดาบ เด็กดื้อคนนี้เอาแต่ใจ เพราะความเคยชิน เพราะนิสัยก็ได้ค่ะ ส่องคุณค่ะทุกคน กรณีบางท่านเด็กถือดาบเนี่ยหมายถึงการบล็อกนะคะ หมายถึงบางคนแค่อาจจะเบาๆหน่อยคือปิดกั้นมีกำแพงไม่พูดไม่คุย หรือหนักกว่านั้นคือบล็อกกันไป แต่แน่นอนล่ะค่ะการบล็อกบางคนบอกเออนะคะหมอมินเพิ่งพูดบล็อก แล้วส่องได้ยังไงคะทุกคนส่องได้หมดละค่ะทำไอดีใหม่มา หรือเอาง่ายๆ ถ้าช่วงนี้คุณมีปัญหาแล้วนิ่งกันไปเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเขาหันหลังแล้วไม่ได้สนใจค่ะ คือเอาง่ายๆ คือ คนคนนี้พยายามสืบส่องคุณนะคะ search หาเจอคุณหรือเปล่าไม่รู้ คุณมีบ้านช่องที่ไหนทำงานที่ใดเขาอาจจะ survey ไปแถวนั้น คือยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องคุณ หรือลักษณะของเขาคือเอาแต่ใจค่ะเด็กถือดาบเนี่ยดื้อไม่เคยฟัง ไม่เคยยอมรับฟังเหตุผลของเราเลย หรือบางคนทำผิดข้อไหนเขาก็ไม่เคยยอมรับนะ ถ้าเราจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน มาอ่านใจเขาดีกว่านะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ แต่ที่ดูนะคะ เขาไม่ได้อยากจบไม่ได้อยากจากนะคะมาอ่านใจเขาดีกว่าไพ่คลิปนี้หมอมินเห็นนิ่งแล้วละก่อนที่จะนิ่งมันน่าจะมีประเด็นอย่างที่อ่านมานะคะไพ่เล่าเรื่องอัศวินถือไม้เท้าคนคนนี้อยากเดินทางมาหาคุณหรือนึกถึงการเดินทาง ถ้าคุณทั้งคู่เคย ก่อนที่จะมีประเด็นบางคนเป็นเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะความขัดแย้งหรือเข้าใจใจอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นคุณคุยกันเรื่องการเดินทางไหมนะคะใบนี้ ถ้าไม่ไม่ได้คุณไม่ได้เดินทางไปหาเขาเขาก็เดินทางนะคะ หรือไพ่ใบนี้หมายถึงการ take action ใจลึกๆอ่ะอยากนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนทักไปก่อนง้อไปก่อน เขาอาจจะกำลังรอคุณก็ได้นะคะ ที่จะ take action ใบนี้นะ <coughs> อัศวินเหรียญอ่าขออภัยค่ะไพ่เพจไพ่เพจนะ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญก่อนหน้านี้ก็ออกมา เขามองเหรียญที่มีค่าในมือเนี่ยคิดคิดอยู่ตลอดนะว่า ฉันจะทำยังไงดีจะ take action ไหมจะทักคุณไปดีไหมหรือคุณรอคุณทักมาก็ได้นะคะเขายังถือคุณไว้ยังคิดถึงคุณอยู่นะสองใบขึ้นมา คนคนนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะอยากเลิกกับคุณนะ หรือแม้แต่บางท่านถ้าเงียบไปแล้วเลิกกันไปแล้วเขาก็ยังคิดอยู่ค่ะ อยากกลับมาอยากพูดอยากคุยกับคุณแบบนี้แหละค่ะ The Temperance ชาวราศีธนูลัคนาธนูธาตุไฟ บางคนบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวที่แตกต่างกัน บางคนจะเป็นเรื่องอายุก็ได้เห็นไหมมีไพ่เหตุขึ้นมา หรือมันขึ้นอยู่กับความเข้าใจคุณทั้งคู่นะคะ ถ้าอายุ ทัศนคติความห่างไกล ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมประเพณี คนคนนี้นะคะยังมี คือเอาง่ายๆพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ ความสัมพันธ์นี้เขากำลังคิดว่าถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ตื้อง้อเขาตลอด อันนี้จะมองในแมกอีกมุมหนึ่งของไพ่ เขากำลังคิดว่าคุณเปลี่ยนไป อ่า ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงคุณก็ทักไปสมมตินะคะเขางอน คุณไม่ได้ผิดหรอก ไม่รู้ใครผิดแหละ แต่คุณก็อ้าวหายไปแล้ว คุณก็ทักไปก่อน อันนี้คุณอาจจะเคย take action ถูกไหม นะคะหรือแม้แต่ บางทีเป็นคนคุยไม่ได้มีอะไรหรอก เขาไปโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงานการประสบความสำเร็จของเขามากกว่า ถ้าคุณไม่ทักไปก็ไม่ได้คุย แล้วถ้าคุณหยุดนะคะทุกคน เขากำลังคิดว่าคุณเปลี่ยนไปหรือเปล่า เราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนหรอกค่ะ เราเหนื่อยแล้วที่จะตาม จะตื้อ จะง้อ จะ จะ take action อะไรใดๆทั้งสิ้น หรือถ้าเป็นเขาอะไรต่างๆที่เขาเคยมีพฤติกรรมไม่น่ารัก เขากำลังคิดว่าตัวเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณ ปรับจูนเข้าหาคุณ แต่ถ้าท่านใดเป็นพ่อแง่แม่งอนก็คือเขาอยากบอกว่าหันหน้ามาคุยกันแล้วปรับความเข้าใจไปนี้นะคะ สามถ้วย นะ ถ้าตัวเขาเป็นคนค่อนข้างทุกคน ตัวเล็ก ตัวเล็กความหมายคือคุณอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคง มีความพร้อมหลายๆอย่าง แต่เขาอาจจะเป็นคนที่แตกต่างกับคุณบางขั้นเป็นเรื่อง เขาอาจจะมีงานการทำที่ยังไม่มั่นคงหรือเปล่านะคะ หน้าที่การงานตำแหน่งอะไรที่เล็กกว่าเราไหม หรือเป็นคนชอบกินเที่ยวเล่นดื่ม บางท่านเป็นปัญหานี้ก็ได้นะ ทำอะไรแบบแบบนี้นะคะ เขาอาจจะอยากเปลี่ยนนะคะ เพื่อคุณ อันนี้ความคิดใครก็คิดได้ แต่เปลี่ยนไหม คุณย่อมรู้ดีก่อนนักพยากรณ์ถูกไหมคะ ถ้าเราไม่หลอกตัวเอง ถ้ากลับมาแล้วเหมือนเดิม นะคะ คุณก็รักตัวเองนะคะ เท่านั้นเอง Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตา ดาวพฤหัสวันบางท่านคุยกับคนเกิดวันพฤหัส คนคนนี้อยากให้โชคชะตาหมุนกงล้อกลับมา เขาอาจจะอยากบอกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเพื่อคุณ ปรับจูนเข้าหาคุณ The Star นะคะ The Star ชาวราศีกุมธาตุลม ความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นเรื่องราวที่หนึ่งเทกันไปไหม หรือสองคุณเป็นคนที่เข้ามา balance ชีวิตเขาก็ได้ Star กับ อ่า Temperance เนี่ยเห็นไหมคะ เท้าข้างหนึ่งลักษณะจุ่มน้ำกับพื้นแปลว่าอะไรเหรอ แปลว่าความสัมพันธ์นี้เห็นไหมคะ น้ำอยู่บนน้ำบนดินความหมายคือการปรับ คุณเข้าไปแล้วทำให้ชีวิตเขา balance ก็ได้ ถ้าเขาเป็นคนที่ อ่าไม่เคยมีชีวิตที่ balance คุณเข้าไปทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นแบบนั้นนะคะ หรือคุณเป็นคนใจเย็นก็ได้นะ เขาคิด นะคะ เขายังมีความหวังลึกๆค่ะทุกคน คุณเป็นดวงดาวอะเนาะ คุณน่าจะมีเสน่ห์ มีอะไรบางอย่างที่ถูกใจเขามากๆแล้วค่ะ ควีนถือถ้วย คุณเป็นคนที่เข้าใจเขาดีทุกสิ่งทุกอย่างบางท่านคุยกับพ่อม่ายแม่ม่าย นะ คุณเป็นคนที่เข้าใจเขาทุกอย่าง เป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่อ่อนโยน นะ เป็นคนที่ดูแลเขาได้ดี แปดไม้เท้าค่ะ แปดไม้เท้าคือการคุย การสื่อสาร การทักแชท การอยาก take action เห็นไหม นะคะ ถ้าคุณ เลือกนิ่งนะคะ ไพ่พวกนี้ละ ไพ่นะคะ คนคนนี้เขาไม่ปล่อยคุณนะ เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณมากๆเลยตอนนี้ หรือเขากำลังรอคุณอยู่ก็ได้ แต่คุณเลือกที่จะไม่ทำแล้วเนาะ ไพ่คุณนิ่งมากๆค่ะทุกคน เขาอยากคุยกับคุณนะใบนี้ อยากคุยอยาก take action ในความสัมพันธ์ อยากมาง้อคุณใจจะขาดอยู่แล้วนะคะ บางครั้งมาฟังเรื่องราวก็ได้นะ บาง บางคลิปอาจจะมันต่อเนื่องจากเมื่อวาน ต่อเนื่องจากวันอื่นก็ได้นะคะ ไม่รู้จะตั้งหัวข้อยังไงแล้วนะคะ บางคลิปอาจจะตรงกับหลายๆท่านที่เออทำไมคลิปมาตรง กันหลายๆคลิป อาจจะเป็นเรื่องราวคุณก็ได้นะคะ แต่บางท่านไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ทุกคนมันเป็นดวงสุ่มเนาะ Nine of Cups ค่ะ เนี่ย เขาอยากมาง้อคุณนะ อยากพูด อยากคุย อยากง้อคุณมากๆเลยตอนเนี้ย เพราะว่าคุณถูกใจ คุณเข้ามา balance ชีวิตเขาได้ดีทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเขาทำผิดเขาอยากจะปรับปรุงแก้ไขตัวเขา อย่างที่หมอมินพูดนะคะ อันนี้คนเราคิดได้ อย่าไปฟังคำพูดคน รักคุณมากๆ แต่พฤติกรรมอีกแบบหนึ่ง เราย่อมรู้ดีค่ะ เพียงแต่เราอย่าหลอกตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ทุกคน เรารู้ดี มากกว่านักพยากรณ์อยู่แล้วล่ะนะคะ คุณ เพราะคุณคุยกับเขา คุณใช้ชีวิตกับเขา The High Priestess นะคะ คนเกิดวันจันทร์ หรือความรักความสัมพันธ์นี้ แน่นอนล่ะค่ะ บางท่านไปเจอรักที่ อ้าว เขายังมีใครบางคนอยู่หรอ หรือเขามีความลับเยอะไปคุยกับคนนู้นคนนี้เราก็ไม่อยากมีค่ะ เราต้องการความชัดเจนเท่านั้น นะคะ หรือเขาดึงใครเข้ามาหรือท่านบางท่านเป็น third party ก็ได้นะ High Priestess เจอสามถ้วยเข้าไปเนี่ย เด็กถือถ้วยเขายังเฝ้ามองและคิดถึงคุณมากๆ เขาอยากเคลียร์ปัญหาแก้ปัญหาอะไรบางอย่างนะ นะ ยังคิดถึงคุณอยู่เลย อืม เขาบอกว่าตอนนี้นะ ถ้าคุณเป็นคนที่ใจดีค่ะทุกคน ไพ่พวกนี้เห็นไหม คุณเคยใจดี คุณเคยง้อเขา คุณเคยตื้อเขาก็ได้ บางท่านเคยยอมเขามาตลอดนะคะ อัศวินถ้วยแม่หมออยู่ไหน แต่ตอนนี้เขากำลังคิดว่า ใช่ค่ะ เราใจดำขึ้น ใช่ เราเจ็บมาเยอะ เราทนมามาก นะคะ หรือตัวเขาเนี่ยแหละค่ะ ค่อนข้างมีอีโก้ นะคะ ใจร้ายใจดำกับเรามากๆ ตอนนี้เราก็ อืม ร้ายใส่ด้วยค่ะทุกคน ความร้ายของเราไม่ได้แปลว่าเราต้องไปพูดนะ เราเลือกที่จะไม่ง้อ ไม่ตื้อ ไม่ตาม นิ่ง เฉย ไม่แคร์นะคะ แบบนี้แหละ มือที่คุณยื่นออกมา บางคนอาจจะเคยให้โอกาสกี่รอบแล้ว อ่ะ อ่านตามหน้าไพ่เลย หนึ่งครั้งบางท่านเกินกว่าสามแล้วนะคะ The Devil พลังงานของเขายังคิดถึงคุณอยู่ ยังคงคิดถึงคุณยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ นะคะหรือ เขาไม่เคยเปิดเผยอะไร เจอสามถ้วยกับ Devil อาจจะเป็นคนที่ทำตัวแบบเหลวไหลก็ได้นะ กินเที่ยวเล่นดื่ม หรือกรณีบางคนนะคะ เขาอาจจะพันธนาการกับคนอื่นอยู่ก็ได้ค่ะ ทุกคนเราต้องการความชัดเจน The Chariot นะคะ กรณีบางคนเป็นเรื่องความไม่เข้าใจเนาะ หรือเขาเป็นคนชอบ control ควบคุมไหม ขออีกหนึ่งใบ Hanged Man ค่ะ เขาอยากจะแก้เนาะ แก้ไขปัญหาที่มันติดอยู่ตรงเนี้ย ติดแงกตรงเนี้ย เขาคิดได้แล้วค่ะ หัวเรืองแสงขนาดนี้จะคิดอะไรได้หลายอย่างแล้ว พยายามจะแก้ไขสิ่งที่มันติดมันขัด หรือตัวเขาที่พฤติกรรมของเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลง เขาก็อยากจะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณ เช่นถ้าครอบชอบ control ควบคุมเอาแต่ใจ นะคะ ปากแข็งอีโก้พวกเนี้ยนะ เขาก็อยากแก้ไขนะคะ ทีนี้มาดูว่าถ้าเขาอยากบอกล่ะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณบ้าง หกไม้เท้าเป็นไพ่ victory แห่งความสำเร็จ คุณคือชัยชนะของเขา นะคะ สิ่งที่สิ่งต่างๆที่คุณทำมาที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้คือมันชัยชนะได้ใจเขาไปแล้วค่ะ คนคนนี้จะยอมคุณทุกอย่าง ถ้าขอเพียงคุณให้โอกาส คุณคือชัยชนะแปลว่านะคะ เขาจะเดินหน้า จีบคุณนะคะ หรือเดินหน้าแก้ไขปัญหา ใบนี้นะคะ อืม หรือเอาชัยชนะคุณคือการใส่ใจการดูแลคุณนะคะ วิวนะคะ บางท่าน ใช่แล้วก็ไม่แคล้วกันหรอกค่ะ บางอย่างมันอาจจะเป็นบททดสอบ เป็นเรื่องไม่เข้าใจ เพื่อให้เรารู้ว่าเราต้องการอะไรและไม่ชอบอะไร แล้วก็มาปรับจูนอยู่ตรงกลางเข้าหากันนะคะ หกเหรียญ ในความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นเรื่องราวที่ไม่เท่าเทียม บางท่านคนที่ให้ก็ให้อยู่ฝ่ายเดียว ให้นี่ไม่ได้แปลว่าเงินอย่างเดียวนะคะ ให้ใจ ให้ใจอย่างที่หมอพูดนั่นแหละ นะคะ ให้ใจยอมมาตลอด ดูแลใส่ใจดีมากๆ ตอนนี้ตาชั่งมันตรงแล้ว หรือบางคนนะคะ เราเนี่ยแหละเป็นแฟน บางทีไปแบ่งใจแบ่งเงินไปเชื่อคนอื่น ไปให้คนอื่นมากกว่าครอบครัวตัวเอง ตาชั่งมันมีแล้วเนาะนะคะ ถ้าเขาที่ผ่านมาไม่ได้ใส่ใจไม่ได้เคยให้อะไรคุณ หรือความรักมันไม่เท่าเทียมเขาก็อยากให้คุณ แบบที่คุณเคยให้เขาสีดาบนิ่งค่ะ ตอนนี้เขาโดดเดี่ยวหรือเขามีปัญหาเรื่องเงินทองหรือเปล่าคะทุกคน นะ คุณให้เขาไปเต็มๆ แต่เขาให้ครึ่งๆกลางๆ ความรักความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้แอบน้อยใจลึกๆเนาะนะคะ แอบน้อยใจขี้น้อยใจ เมื่อก่อนคุณเคยตามเคยง้อเขาคงตรงตอนนี้น่าจะคิดว่าคุณกำลังเปลี่ยนไป แต่ใบนี้หมายถึงตัวเขาเขาคงจะบอกด้วยว่าเขาเป็นคนที่ผิดเองแหละ นะ ไม่ได้ใส่ใจคุณให้คุณครึ่งขึงกลางๆนะมีแฟนเหมือนเหมือนไม่มีนะคะโดดเดี่ยวเหงาตอนนี้เขาก็คงได้รับบทเรียนแล้วล่ะหนึ่งถ้วย มีใครบางคนรักคุณจนล้นออกมาจากใจอยากได้โอกาสคุณคุณคือความรักความอบอุ่นความสุขและเติมเต็มและความผูกพันนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ เป็นผู้นำอะเนาะ ดูแลตัวเองได้ดีนะคะมีหน้าที่การงานโตถ้าเจอลักษณะนี้ทำให้เขาเหมือนหนึ่งไม้นะถือไว้อย่างมั่นคงว่าฉันต้องเป็นที่หนึ่งฉันไม่เคยยอมใครแบบนั้นนะคะตอนนี้ต้องยอมแล้วล่ะค่ะ ยอมใจคุณแล้ว แล้วก็ฟอร์มเยอะด้วยดูเวอร์คนเกิดวันเสาร์ สิ้นสุดของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะห่างออกมาเฟดออกมาการเงียบนิ่งทำให้เขาตกตะกอนความคิด นะโตเป็นผู้ใหญ่ อยากมีคุณแล้วนะคะ อัศวินถือไม้เท้า ควีนถือถ้วยนะคะใครไปขอพรอะไรไว้ด้วยสองไม้เท้ารอค่ะรอโอกาสรอจังหวะที่จะเข้าหาคุณ นะคะยังคิดถึงคุณอยู่เลย คนคนนี้จะตื้อง้อคุณนะคะทุกคนเขายังคิดถึงคุณอยู่ นะคะแต่ถ้าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาก็ต้องชัดเจนละค่ะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมคลิป random ของหมอมินมีแต่สิ่งดีๆนะคะช่วงนี้ปกติหมอมินก็รับดูดวงน้อยอยู่แล้วช่วงนี้หมอมิน เอ่อไม่รับดูดวงนะทุกคนอีกไม่นานก็จะเดินทาง นะเดินทางกลับบ้านนะคะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ